จากความสำเร็จเป็นอย่างมากในปีที่แล้ว ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดให้มีโครงการเยาวชนท่องเที่ยวหัวใจสีเขียวขึ้น ซึ่งปีนี้ก็มีนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ส่งแผนเข้าร่วมโครงการกว่า 150 ทีมจำนวน 750 คน ผ่านการพิจารณาคัดเลือกเพียง 28 ทีมจำนวน 140 คน เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมค่ายผู้นำเยาวชนท่องเที่ยวหัวใจสีเขียว ในพื้นที่ภาคตะวันออก และเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีการจัดพิธีมอบรางวัล ให้กับทีมนักศึกษาที่ชนะเลิศการประกวด โดยมีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัลดังกล่าวค่ะ
ก็คือเยาวชนจำนวนมาก ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีพลังในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็มีหัวใจใหม่ จะได้มีการรับรู้ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยววิถีใหม่ๆนะครับท่องเที่ยวอย่างมีหัวใจใหม่ แล้วก็รักษาทรัพยากรของการท่องเที่ยวนะครับให้ยั่งยืนต่อไป
ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอด